เฮ้ยทุกคนตอนต้นกล้าเดินทางขึ้นมาแล้วนะต้นกล้าเป็นไงบ้าง
ต้นกล้าเจอทอง
อะไรนะ
เจอทอง
เจอทอง เจออะไรอีก ท่านน่ะท่านอยู่ไหน
โอ้ข้างล่าง
ท่านไม่ขึ้นมาเหรอ
ไม่ขึ้นมา
อ๋อท่านไม่ขึ้นมานะแต่ให้น้องต้นกล้าเนี่ยเดินขึ้นมานะ ผมก็ได้ยินเสียงน้องต้นกล้าเนี่ยเดิน
พญาครุฑ
มาได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ระยะทางไกลมากได้ยินเสียงไกลๆเลย เป็นไงบ้างสนุกไหม ท่านพาไปดูอะไรมั่ง
ท่านพาไปดู
พาไปดูอะไรมั่ง
ทอง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะครับทุกคนก็ วันนี้นะครับ มีมาเซอร์ไพรส์นะทุกคนผมอยู่กับใครนะต้นกล้า
สวัสดีครับ
นี่ครับอยู่กับน้องต้นกล้านะก็วันนี้นะพาน้องต้นกล้าเนี่ยมาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งแรกเลยต้นกล้าสวยไหมข้างบนเนี้ย
สวย
ใช่ไหม แล้วมองได้ทั่วเลยใช่ไหม นี่ครับทุกคนผมเนี่ยพาต้นกล้าเนี่ยมาวิหารศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มองไปที่นู่น
ใช่ไหมนี่มองกล้องก่อนตอนนี้ นี่ก็ไม่ได้พาต้นกล้าเนี่ยถ่ายคลิปนานนะนี่ก็ไปซนนะก็เลย เจ็บแล้วถลอกนะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยเดินสำรวจวิหารไปรอบๆก่อนนะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปนะก็มองหาท่านทองสุขด้วยว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากกันนะต้นกล้า
กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทาง ไปชมกันด้านบนดีกว่าเพราะว่าระยะมันจะใกล้กว่านะไปกัน โอเคนะตอนนี้ นี่นะครับใครที่อยากชมวิหารแบบ ระยะแบบประชิดเลยนะ มีทุกคน คือ สวยและสมบูรณ์แบบมากๆ นี่นะ เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงคนเล่นดนตรีไทยอยู่ด้านในนะ ผมว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีดนตรีไทยเนี่ยหลายชนิดเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องต้นกล้าเนี่ย ไปชมกันด้านบนดีกว่า นี่ ตอนนี้คือเราเนี่ยอยู่กลางหน้าผาเลยนะ นี่นะ มองลงไปข้างล่างนู่นคือแบบสูงมาก ผมกับต้นกล้าเนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ยมีแต่ป่านะ ไปไหนต้นกล้า ไปดีกว่าทุกคน แล้วรอบๆนี้ก็จะมีแต่ป่าไผ่นะ คือด้านบนนะ ตอนนี้คือผมมาเนี่ยเป็นช่วงเย็นนะทุกคนดู เห็นลูกนี้คือแบบเด่นมากขาวอยู่ลูกเดียวเลย ขาวจัด ตะกร้าหินสวยไหมมาดูดิ
สวย
สวยมากนะทุกคนดูขาวจั่วเลยหินอะไรไม่รู้ นี่
เล็ก
ขาวมาก
พี่ครับ
ครับผม อ๋ออีกลูกหนึ่งอันนั้นอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไว้ที่เดิมนะ คือเราจะไม่เอาของ ที่อื่นเนี่ยกลับบ้านโดยเด็ดขาดทุกคน ชมวิหารแบบระยะใกล้ๆเลยตอนนี้
มี ลูกเลย ขาวๆมีลูกเด็กด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่ดู จุ๊บเด็ก
นี่โดน
เจ๊
ระยะแบบประชิดมาก ก็ข้างบนเนี่ยเหมือนจะเป็นทองจริงๆเลยนะแล้วก็ พาองค์รอบๆเนี่ยเหมือนท่านยมเนี่ยบอกว่าก็เป็นทอง ท่านทองสุขก็เคยบอกนะ คือ ได้เห็นของศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ผมเนี่ยมาทุกรอบก็จะกราบไหว้ทุกรอบนะ เพราะว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วผมได้ยินจากข้างในนะ คือ ไอ้นี้ผมเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะทุกคน ข้างใน วิหารบนยอดเนี่ย มี กระดูกพระพุทธเจ้าด้วยนะ ผมเนี่ยบอกทุกคนไปครั้งแรก คือไม่เคยบอกที่ไหนเลย คือข้างบนเนี่ยมีกระดูกพระพุทธเจ้าอยู่นะ ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ เราเนี่ยไม่ควรดูถูกและเหยียดหยามเด็ดขาด ไปต้นกะเดี๋ยวเดิน ขึ้นเขาไปดีกว่าไป เดินไปทางนี้ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมีต้นเหมือนว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่โดยเฉพาะนะ ต้นอะไรผมไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ มันจะเป็นคล้ายๆกระบองเพชรนะ
เล็ก
นี่ ใช่ไหม เวลามันโตมันก็จะประมาณนี้นะ
มันมีลูกแล้ว มันมีลูกเดี๋ยวมัน
มันไม่ใช่ลูกด้วยกันเป็นดอกของมัน
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีแดงๆแล้วก็กินได้
มันกินไม่ได้ ไอเนี้ย ใครบอกกินได้ มันไม่มีนี้มันไม่ใช่ แก้วมังกร เข้าใจไหม
มันมีต้นขนาดนี้ด้วย และขนาดนู้น และอันจิ๋วกันจิ๋ว
ทันละ
แล้วขึ้นมาบนหิน อุ้ย
อะไรหินเหรอไป
ใช่หินขัด ที่ชุด
ไปต่อ
เราต้องทำอะไรกับมัน
ถ้าอยากเจอ คนเฝ้าที่นี่นะ ต้องมาทางนี้อย่างเดียวทุกคน
โอ้
ไม่งั้น ไม่เจอแน่ ไป เพราะว่า ท่านทองสุขเนี่ยส่วนมาก ท่านเนี่ยจะเดิน มาทางนี้นะ แล้วผมเนี่ยก็ เดินวนมาทางนี้ ตอนนี้ได้ขึ้นมาถึง ด้านบนแล้ว
เนี่ย
โอ้เหนื่อยมาก เหนื่อยไหมท่านกะ ไป นั่งพักก่อน นี่นะ <laughs> สีหน้าของคนเหนื่อย ไม่ได้พาต้นกล้าเนี่ยถ่ายคลิปนานเลยนะ
หินที่เขาข้างหลัง
ฮะ
หินที่เก่าข้างหลัง
คืออะไร
ที่ขาวหิน
สวยไหมต้นกล้าข้างบนเนี้ย มาครั้งแรกเลยใช่ไหม ต้นกล้าก็มาครั้งแรกเลยนะ ไม่รู้ว่า ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะ แต่ผมเจอ เหมือนว่า แสงมัน ผมเจอเป็นแสงอะไรไม่รู้นะ เหมือนเป็นทองหรือเปล่า ด้านล่างนั่นนะ เจอไหม มันมีแสงอยู่นะข้างล่างนู่นเลย ต้นกล้าเจอปะ
เจอ
ข้างล่างนั่นนะมีแสงอยู่ หลบหน่อยพี่ไม่เห็น เจอไหมทุกคน มีแสงอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่กล้าที่จะลงไปดูเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งต้องห้ามนะ แต่มันสะท้อนขึ้นมาทันที อาจจะเป็นทองที่ พวก ท่านเนี่ยได้เก็บไว้หรือเปล่า คือใหญ่มากเลยนะที่อย่างเนี้ย ใหญ่เลยศักดิ์สิทธิ์ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนั่งพักกันสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเนี่ยผมก็จะอัปเดตผมขอตัวกับต้นกล้าเนี่ยพักก่อนแล้วกัน ทุกคนครับ ก็ เมื่อกี้ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายและอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะ แต่คือ ท่านทองสุขเนี่ยเดินทางขึ้นมาพอดีเลย แล้วก็น้องต้นกล้าเนี่ยตอนเนี้ยลงไปกับท่านละ ผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ย พาไปดูอะไรนะ แต่ท่านบอกว่าถ้าเป็นเด็กแล้วก็ ความจำยังไม่ดีเนี่ยท่านพาลงไปได้นะ ผมก็เลยให้ท่านเนี่ยพาต้นกล้าลงไปเมื่อกี้ก็คือเดินลงไปทางข้างล่างนี้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาตอนไหนนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอน้องต้นกล้าเนี่ยลงไปนะ แล้วก็มาบอกว่าเจออะไรบ้าง แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ แต่ แล้วก็เงียบไปละ เหมือนว่าต้นกล้าเนี่ยจะลงไปถึงแล้วล่ะ ผมก็ วาง ไว้ใจได้เลยนะ คือไปกับท่านทองสุขเนี่ยก็ปลอดภัยพอสมควร ดูแบบนี้ระยะใกล้ๆนะ ท่านทองสุขบอกว่า ถ้าเดินทางไปเนี่ยบอกเลยว่าอีกไกล มองแบบนี้คือใกล้มาก แต่ถ้าเดินไปเนี่ยไกลพอสมควรเลยแหละ ก็เดี๋ยวรอต้นกล้าเดินทางกลับมาแล้ว มาบอกอะไรเรื่องอะไรบ้างนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยลงไปเลย เฮ้ยทุกคนตอนต้นกล้าเดินทางขึ้นมาแล้วนะต้นกล้าเป็นไงบ้าง
ต้นกล้าเจอทอง
อะไรนะ
เจอทอง
เจอทอง เจออะไรอีก ท่านอ่ะ ท่านอยู่ไหน
ผู้ข้างล่าง
ท่านไม่ขึ้นมาเหรอ
ไม่ขึ้นมา
อ๋อ ท่านไม่ขึ้นมานะ แต่ให้น้องต้นกล้าเนี่ยเดินขึ้นมานะ ผมก็ได้ยินเสียงน้องต้นกล้าเนี่ยเดิน
พยาคุ
มาได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ระยะทางไกลมากได้ยินเสียงไกลๆเลย เป็นไงบ้าง สนุกไหม ท่านพาไปดูอะไรมั่ง
ท่านพาไปดู
พาไปดูอะไรมั้งทองแล้วก็อะไร
ทอง
ก็เมื่อกี้นะครับน้องต้นกล้าเนี่ยเขินนะทุกคนไม่กล้าเล่านะโตขึ้นกันแบบนี้แหละนะ ก็ท่านเนี่ยได้บอกมาว่า เล็บพญาครุฑเนี่ยทุกชิ้นส่วนเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนใช่ไหมต้นกล้า ทุกชิ้นส่วนอ่ะมันศักดิ์สิทธิ์นะให้ผมเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเนี่ยอยากได้เอาไปเก็บไว้บนยอดวิหาร นะ ก็ แล้วใครที่ครอบครองเนี่ยถือว่า เป็นคนที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีบุญมากถือว่ามีคนเคารพเยอะเลยอะทุกคน ท่านบอกมาแบบนี้นะแสดงว่าท่านยมเนี่ยครอบครองมาแล้วเนี่ย ท่านเนี่ยก็เลยมาส่งต่อให้ผมเนี่ย ท่านเนี่ยน่าจะมีลูกศิษย์ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ทุกคนดูอย่างเมื่อวานที่ผมเนี่ยได้จากการไอ้ โจรที่จะมาขโมยทองนะทุกคนแล้วแบบ มันเนี่ยโดนเล็บพญาครุฑเนี่ยทุกคนดูดิทีเดียวถึงกับไปไม่อยู่เลยนะ แล้วท่านบอกว่าอยากได้ชิ้นส่วนสักชิ้น ไปไว้บนยอดวิหารแห่งนั้นนะ เพื่อมาเก็บไว้บูชาเพราะว่า ในวิหารแห่งนี้ไม่มีแต่ กระดูก พระพุทธเจ้านะทุกคน นี่ทุกคน ต้นกล้าก็ได้ลงไปเยี่ยมชมข้างล่างละไม่รู้ว่าไปเจออะไรมาบ้างต้นกล้าก็จำไม่ได้หมดนะเพราะว่าเป็นเด็กทุกคน ผมก็อยากไป สำรวจสักครั้ง แต่ก็เจออะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม แล้วมีคนเยอะไหม
เยอะ
มีคนเยอะใช่ปะ นี่ ก็ ถือว่า ทุกคนที่ได้เห็นกับผมเนี่ยก็มีบุญกันนะเล็บพญาครุฑเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเลยนะตั้งแต่เกิดมา ก็ครั้งนี้ก็ได้เจอ แล้วต้นกล้าบอกว่าเมื่อกี้คือท่านเนี่ยอยากได้สักส่วนหนึ่งนะเพื่อเอาไปไว้บนยอดวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยมีแค่ครึ่งเดียว ของเล็บเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยท่านโยมบอกมาว่า อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันได้โดนหักไปแล้วก็ ตอนเนี้ยหายไปไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ ตะกะ
ครับ
เจอลุงหมายไหมข้างล่าง
ไม่เจอ
ไม่เจอ ต้นกล้าก็ไม่เจอลุงหมายนะไม่รู้ว่าป่าเนี่ยลุงหมายเนี่ยเป็นอย่างไงบ้างเพราะว่าลุงหมายเนี่ยหายไปนานมากกับลูกแกนะ ส่วนเมียแกเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวว่าเมียแกเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็ต้องเสียใจกับ แกด้วยนะ ป่านนี้ก็น่าจะมีอะไรดีไปหมดแล้วล่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าลุงหมายเนี่ยไปอยู่ในเมืองลับแลแล้วล่ะ ก็ผมก็ขอ กลับไปคิดดูแล้วก็ขอความคิดเห็น จากทุกคนดูนะเพราะว่า เล็บพญาครุฑเนี่ยผมตัดสินใจไม่ได้นะแล้วต้องถาม ท่านพญายมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ยมันมีค่านะ ถ้าผมทุบ แตกแล้วก็ใส่กรอบเป็นชิ้นๆชิ้นๆเนี่ย ก็น่าจะแบ่งให้ได้หลายที่เลยแหละ เพราะว่าชิ้นมันก็ใหญ่พอสมควรทุกคน ใช่ไหมต้นกะ ชิ้นใหญ่เลยนะเล็บพญาครุฑอะ ไปเดี๋ยวไปนั่งกันตรงนั้นดีกว่า เพราะว่าตรงเนี้ยระยะมันไกลนะ โอเคนะก็ มานั่งให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันตรงนี้แบบสวยๆเลยนะตอนนี้ ก็คือ ผมเนี่ยจะพูดถึงเล็บของพญาครุฑนะทุกคนก็คือ ถ้ามันแตกเป็น หลายๆส่วนได้เนี่ยคือ มันจะศักดิ์สิทธิ์ทุกส่วนเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะเอามาไว้ข้างบนนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกหลายๆส่วนเนี่ย ก็มี FC บางท่านเนี่ยอยากได้นะผมก็คิดไว้อยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้เพราะว่ามันแยกได้หลายส่วนนะ แล้วก็ถ้าใส่กรอบเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดีเลยแหละ จะได้ FC หลายๆท่านเนี่ยจะได้เอาไป
เงินทอง
ไว้ที่บ้านกันด้วยนะ อะไรตั้งก้า
เงินทอง
หืม
เงินทองอยู่ข้างบนอันนั้นน่ะ
ทองเหรออันนั้นก็เป็นทองดูข้างบนนั่นน่ะ นั่นนะ ที่ท่านทองสุขได้บอกคือไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นทองแล้วก็เป็นทองหมดเลย
ตรงนี้ก็เป็นทอง ตรงนี้
แล้วทำไมพี่ต้นกล้าลงไปพี่ไม่เห็นต้นกล้าเลยอะ แสดงว่าระยะทางเนี่ยมันไกลกันนะ มองแบบนี้ดูแบบใกล้ๆแต่ท่านทองสุขนะบอกว่าไกลมากเลยนะทุกคน ผมก็เหลือที่จะเชื่อเลยนะไม่เคยเจออะไรแบบนี้
น้องเจอต้นพญานาค และนั้นก็เป็นทอง
หืม
อันที่ยืนอยู่ก็เป็นทอง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อที่ยืนน่ะเหรอ
อืม
อ๋อองค์พระนั้นนะทุกคนเป็นทองนะ ต้นกล้าบอก
คุณพ่อนั้นเป็นทอง ข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ
หืม
ไอ้ตรงแหลมๆมันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นทองไง
หัวมันอ่ะ
ไม่รู้
ที่ดำๆ
แล้วกล้าเจออะไร ลงไปเจออะไรมั่งมองดิ
เจอทอง
ทองแล้วทองอีกใช่ไหม อืม
เจอทองช่องอ่าน
กี่อย่าง
สอง
สอง ก็หลายๆคนเนี่ยคิดถึงน้องต้นกล้านะ ก็ EP นี้ผมก็เลยพาน้องต้นกล้าเนี่ย มาเยี่ยมชมวิหารด้วยแล้วก็
ไม่อ่าน
ให้ทุกคนเนี่ยได้หายคิดถึงกันด้วยนะ นะ
ไม่กินเม็ดอันนี้แต่
อะไร คืออะไร
เม็ดหินลูกอม
ก็โอเคเดี๋ยวผมกับต้นกล้าเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะทุกคนเพราะว่า
อุ้ย
ตอนเนี้ยมันเย็นแล้วนะ ยังไม่ได้เดินทางกลับกันเลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะค่ำเอาเพราะว่า ตอนทางกลับเนี่ยต้องเดินลงหน้าผานะ มันก็จะลำบากหน่อย แต่ก็มาได้นะมาได้ตลอด ก็โอเคขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถึงไว้ถึงข้างล่างเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกครั้ง ไปต้นกล้า กลับยัง
กลับแล้ว
กลับเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ฝากต้นกล้าปิดคลิปหน่อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับทุกคน
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวผมกับต้นกล้าเนี่ยก็จะขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันก็ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพาไปไหนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะ ก็ จบคลิปโดยกับภาพ วิหาร ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะทุกคน ก็คงไม่ได้มาอีกนานเลยแหละนะ เพราะว่า เดินทางมาไกลนะก็ไม่อยากพาน้องต้นกล้าเนี่ยเดินมาลำบากด้วยแค่ครั้งเนี้ยต้นกล้าก็ร้องหอบแล้วนะ